สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ช่องของวันกับคูเปอร์นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ เย็นเย็นมากๆ เนาะโอเค วันนี้ เราจะมาอัปเดตในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ทุกคนเกี่ยวกับ เงินภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ที่เราอัปเดตช่วงก่อนๆนี้นะคะ แล้วก็เขามาอัปเดตวันนี้นะคะ วันที่ 9 พฤศจิกายน ซึ่งมีการโพสต์บน โซเชียลมีเดียด้วยนะคะ ก็เป็นโพสต์จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเขามีการพูดถึงเงิน 2,000 เหรียญจากภาษีศุลกากรของแกนะคะ ที่จะจ่ายออกมา ก็เขามีสรุปนะคะให้เราเข้าใจง่ายๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยกล่าวว่าเงินปันผลภาษีอย่างน้อย 2,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ จะจ่ายให้กับชาวอเมริกันส่วนใหญ่นะคะทุกคน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ประกาศเมื่อวันอาทิตย์ว่าวันอาทิตย์ก็คือวันนี้นะคะ จะจ่ายเงินปันผลภาษีเนี่ย 2,000 ดอลลาร์สหรัฐให้กับชาวอเมริกัน ในโพสต์หรือบนโพสต์นะคะ บน Truth Social นะคะ ทรัมป์กล่าวว่าการชำระเงินจะสำหรับทุกคนนะคะ แต่ว่า คนที่มีรายได้สูงเนี่ยอาจจะไม่ได้นะคะ ประธานาธิบดีเนี่ยยังเรียกนักวิจารณ์ภาษีของแกนะคะ ว่าคนโง่นะคะ แล้วก็กล่าวว่าสหรัฐเนี่ยกำลังรับ เงินเนี่ยหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ก็คือวันนี้นะคะว่าการจ่ายเงินปันผลอย่างน้อย 2,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะจ่ายให้กับชาวอเมริกันส่วนใหญ่จากรายได้ภาษีของสหรัฐอเมริกานะคะ ในโพสต์บน Truth Social นะคะ แกก็มีการเขียนนะคะว่าเรากำลังรับเงินหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และจะเริ่มชำระหนี้มหาศาลของเราในไม่ช้า ก็คือหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้ก็ 37 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เงินปันผลอย่างน้อย 2,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคน อันนี้ไม่รวมคนที่มีรายได้สูง จะจ่ายให้กับทุกคนนะคะ ก็คือแกบอกว่า not including high income people นะคะ ก็คือคนที่มีรายได้สูงๆก็อาจจะไม่ได้นะคะทุกคนเนาะ ก็ให้สำหรับคนที่มีรายได้ เขาอาจจะมีถ้าเกิดมันผ่านก็อาจจะมีกำหนดนะคะว่ามีรายได้ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะศาลฎีกาเนี่ยกำลังทบทวนความถูกต้องตามกฎหมายของภาษีศุลกากรที่กวาดล้างของทรัมป์นะคะซึ่งเขาได้ ให้เหตุผลภายใต้พระราชบัญญัติอำนาจทางเศรษฐกิจฉุกเฉินระหว่างประเทศนะคะตัวย่อที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น IEEPA นะคะ IPA หรือเปล่าทุกคนที่อ่านแบบสั้นๆนะคะศาลขั้นต้นเนี่ยได้ตัดสินว่าการจัดเก็บภาษีจำนวนมากนั้นผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตัดสิน final ออกมาเป็นผิดกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวจะ ยังจ่ายเงิน stimulus check ตรงนี้ออกมาหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจนะอันนี้ตามข่าวนะคะ ประธานาธิบดีนะคะได้เสนอแนวความคิดเรื่องการแจกจ่ายให้กับประชาชน 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์สหรัฐในการให้สัมภาษณ์กับ One American News Network นะคะในเดือนตุลาคม โดยโฆษณารายได้จากภาษีที่เขาเนี่ยคาดการณ์ว่าจะนำมามากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะทุกคน กระทรวงการคลังนะคะกล่าวในแถลงการในเดือนกันยายนนะคะว่าได้รวบรวมภาษีศุลกากรจำนวน 195 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปีงบประมาณ 2025 นะคะ สำหรับผู้บริโภคนะคะแนวคิดเรื่องการจ่ายเงินปันผลอาจได้รับการต้อนรับเป็นพิเศษท่ามกลางแรงกดดัน ด้าน ค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การปิดตัวของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะซึ่งวันนี้ก็ปาเข้าไปเป็นวันน่าจะ เป็นวันที่ 40 แล้วนะคะทุกคน เมื่อวานกับวันนี้เนาะ39 หรือ 40 วันแล้วในเรื่องของ shutdown ของ government shutdown ของสหรัฐอเมริกานะคะ เขาบอกว่าแต่แผนดังกล่าวนะคะอาจต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาและก่อนหน้านี้นะคะทรัมป์ได้ส่งสัญญาณนะคะว่าเขาต้องการใช้รายได้จากภาษีเพื่อจัดการกับหนี้สาธารณะนะคะก็คือรายได้ที่แกบอกว่ารายได้จากภาษีศุลกากรเนี่ย อันดับแรกที่แกจะทำก็คือ จ่ายหนี้นะคะ ของสหรัฐนะคะซึ่งเป็นจำนวน 37 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ เยอะนะทุกคน จะ 38 หรือเปล่า <laughs> เนาะ แกบอกว่าก็จะเอาเงินจำนวนนั้นมาใช้หนี้ก่อนนะคะแล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งมา แจกจ่ายให้กับ คนอเมริกันนะคะก็จะอยู่ราวๆ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่แกโพสต์วันนี้แกบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย 2,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งในเช้าวันนี้นะคะวันอาทิตย์ก็ในวันเดียวกันสกอตต์เบเซนเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็มีการบอก กับพิธีกรรายการหนึ่งนะคะว่าเป้าหมายของฝ่ายบริหารเกี่ยวกับภาษีศุลกากรนี่ก็คือการปรับสมดุลการค้านะมากกว่าที่จะรับ เขาเรียกอะไรรายได้นะคะที่เข้ามาในประเทศอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆอันนี้อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ ไม่มีใคร รู้นะคะแต่ว่าการที่ทรัมป์โพสต์ออกมาอย่างนี้ก็ทำให้ทุกคนนี้ก็เหมือนกับว่า อาจจะคาดหวังนะคะว่าอาจจะเป็นจริงนะคะ เป็นจริงก็ดีนะคะสำหรับ <laughs> คนที่มีรายได้ไม่ได้เยอะนะคะก็ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะคะเกี่ยวกับภาษีอะไรประมาณนี้นะคะก็บางคนก็บอกว่า ไม่ต้องพูดเรื่องนี้ได้ไหมเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้น ก็มันเป็นข่าวนะทุกคนในเรื่องของ stimulus check นะคะหรือเงินภาษีตรงนี้ที่เขาจะแบ่งปันออกมานะคะก็แบบ if you wanna come yes ก็เป็นข่าวนะคะเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ก็มีหลายๆเรื่องที่เป็นข่าวออกมาก็อาจจะเป็นจริงไม่เป็นจริงเราก็เอามาคุยนะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนอากาศครึ้มๆนะบ้านวัน ครึ้มแบบ ทั้งวันเลยและเย็นเลยนะ คูเปอร์อยู่บังหมามี ก็ประมาณอากาศบ้านวันอยู่ที่ประมาณ47องศานะคะทุกคน วันนี้ก็เย็น ไม่มีแดดเลย เขาบอกว่าจะมีหิมะแต่ว่าเมื่อวันก่อนนะหิมะตกนะคะก็เอามาคุยกันเล่นๆในเรื่องนี้นะคะทุกคนเล่นไปเดี๋ยววันจะขึ้นโพสต์ให้ดูนะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาโพสต์ยังไงNo you get down you get down ฮะ ฮะฮูคูเปอร์ ดื้อนะคะวันนี้ทุกคน ไปแล้ว <laughs> โอเคคลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่แล้วก็มาคุยกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังมากนะทุกคน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในแกก็แบบค่อนข้างจะโผงผางอ่ะทุกคนวันว่านะคะ บางคนนะคะทุกคนคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นนะคะ อย่างทรัมป์เนี่ยวัน ไม่ได้อคติกับแกนะไม่อคติกับใครเลยนะ ก็คือบางคนเนี่ยเหมือนดูดีๆแต่ว่าอาจจะลายลึกนะคะแต่อย่างทรัมป์เนี่ยบางคนก็คิดว่าแกแบบ อาจจะโผงผางอะไรเงี้ย คนบางคนก็คิดยังไงก็พูดออกมาเสียงดังไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค คลิปนี้วันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวปวดมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ